มาก็แต่วันที่ 29 ก็แต่ถูกเขียนมา
ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ จะว่าปลาหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ
ข้าวมันมืดแล้ว
โอ้ ปลานะครับ ตัวใหญ่มากเลยนะครับ วนเวียนกันอยู่นะครับ เอ๊ะ ท่านใดทราบว่าเป็นปลาอะไรก็ลองบอกดูนะครับ อู้ เหมือนตัวยาวนะครับเนี่ย เหมือนตัวจะยาว เหมือนตัวจะยาวนะครับ เหมือนตัวยาวนะครับ
ถ่ายติดไหมเนาะ
เนี่ยครับ ไม่รู้ปลาอะไร
ปลาจาระเม็ด
อุ๊ย ปลาจาระเม็ดไม่ยาว ปลาจาระเม็ดต้องตัวแบน ต้องตัวแบน ต้องตัวแบนนะครับ
หัวใหญ่
โอ้ ตัวเล็ก ตัวใหญ่ดีนะ แหวกว่าย เออ แปลกดีเหมือนกันนะ เออ เสียดาย ลงไปดูไม่ได้นะครับ น้ำลึก ไม่กลัวคนด้วยนะ ไม่กลัวคนด้วย ก็เป็นปลาแปลกดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลาก็คือแหวกว่ายอยู่ที่หนองปลากระเดิดนะครับ หนองปลากระเดิดที่อยู่ติดกับดอนปู่ตานะครับ อันนี้ก็ 6 โมงแล้วนะครับ บันทึกไว้ตอน 6 โมงนะครับ
นี่ไง นี่ไง
ปลาตัวใหญ่ดีนะครับ
มือมันนี่
ก็แหวกว่าย ค่อยๆ แหวก ค่อยๆ ว่ายนะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไร ชอบอยู่บนผิวน้ำนะครับ
ถ่ายทางขวา ไอ้เพิ่นมีถ่ายทางขวา
ไม่ลงลึกนะครับ ขึ้นมาใกล้ๆ ฝั่งนะครับ ขึ้นมาใกล้ๆ ฝั่ง ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ
ได้ไฟส่องไปเนาะ
คำว่าปลาตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อวันที่ 29 เดือนธันวานะครับ ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ โอ้โห อันนี้ซูมมาไกลเลยนะครับเนี่ย วูบ วูบ ซูมมาไกลเลยนะครับ เขาก็จะแหวกจะว่ายอยู่นะครับ
มืดไวแต่
เขาก็จะแหวกจะว่ายอยู่นะครับ โอ้ ปลาตัวใหญ่ดีนะครับ ถ้ามีสี่ขาจะเป็นจระเข้นะครับ แต่นี่ไม่มีสี่ขานะครับ ตัวค่อนข้างยาวนะครับ ตัวค่อนข้างยาว ลักษณะการว่ายคล้ายๆจระเข้นะครับ เหมือนไกวหาง แล้วก็เป็นการตีหางนะครับ เป็นการตีหาง ก็ท่านใดเคยเห็นว่าเป็นปลาอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ ว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ ค่อนข้างยาว ท่านใดทราบก็กรุณาคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ถ้าเคยเห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปลาอะไรนะครับ อันนี้อยู่ที่หนองปลากระเดิดนะครับ หนองปลากระเดิด บ้านโพนแดงนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ หนองปลากระเดิดเนี่ยก็อยู่ติดกับดอนปู่ตานะครับ ผมก็ขอแนะนำดูแต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดรู้ว่าเป็นปลาอะไรก็กรุณาคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอความกรุณาได้โปรด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ